สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะจูนจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยเก๋น่ารักของเคราฤาษีที่เราปลูกไว้ในหมวกเก่าๆนะคะ ค่ะการปลูกแบบนี้นะคะก็สวยน่ารักไปอีกแบบเลยนะคะถ้าบ้านใครมีหมวกนะคะ หรือว่ามีตะกร้าใบใหญ่ๆที่ไม่ใช้แล้วนะคะลองเก็บรวบรวมไว้ก่อนนะคะ รวมถึงตะกร้าขนมจีนนะคะ ที่เรากินทุกวันนะคะ ถ้าเรากินแล้วเก็บตะกร้าไว้นะคะ แล้วก็รวบรวมไว้ แล้วก็เอามาปลูกเคราฤาษีคลิปที่ทำปลูกเคราฤาษีใส่ตะกร้าขนมจีนเราเคยทำไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะ เมื่อเราปลูกใส่ตะกร้าขนมจีนแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ข้างใต้หมวกเลยนะคะ แล้วเราก็หาเชือกร้อยค่ะ เอาห้อยไว้ชายคา แบบนี้ก็น่ารักค่ะ เพราะว่าเคราฤาษีนะคะ เขาต้องการแสงด้วยนะคะ แล้วก็รดน้ำก็สะดวกเลยเลยค่ะ เมื่อเรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะอยู่ตรงชายคาพอดีเลยละค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ จะเป็นหมวกแบบไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นหมวกมอบหรือว่าเป็นหมวกระบายแบบนี้นะคะ ที่เป็นผิวกันแดดแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะมีเป็นหมวกแบบไหนที่เรามีนะคะ แล้วก็เก็บสะสมไว้ค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ หรือจะเป็นวัสดุอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีให้มีลักษณะเป็นทรงกลมก็ได้ค่ะ หรือลักษณะทรงอื่นก็ได้ค่ะ เพราะเคราฤาษีเขาเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะ เขาแค่ต้องการอากาศและน้ำเล็กน้อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เอาความสวยเก๋น่ารักแปลกๆแบบนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบไอเดียนะคะ ลองทำกันเลยค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ